นะคะมาดูเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะผู้ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพมหานครได้ได้ว่าบ่นไปตามๆกันทีเดียวนะคะโดยเฉพาะช่วงเย็นเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักจนทำให้น้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจรหลายพื้นที่นะคะก็ส่งผลแน่นอนล่ะค่ะไปจนถึงการจราจรในกรุงเทพมหานครกลายเป็นอัมพาตเกือบทุกเส้นทางโดยเฉพาะวิภาวดีรังสิตแล้วก็ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกค่ะถนนแจ้งวัฒนะบริเวณแยกเข้าเมืองทองธานีแล้วก็ภายในบริเวณเมืองทองธานีนะคะมีน้ำท่วมขังหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักบางจุดนั้นระดับน้ำสูงถึงครึ่งล้อรถยนต์ซึ่งก็ส่งผลละค่ะไปถึงการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะต่อเนื่องไปถนนรามอินทราติดขัดหยุดนิ่งนานหลายชั่วโมงทีเดียวเช่นเดียวกับที่ซอยสามัคคีนะคะตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีก็มีน้ำท่วมขังสูงกว่า
ค่ะ
สามสิบ เซนติเมตรเนื่องจากการระบายน้ำนั้นเป็นไปอย่างล่าช้าก็ทำให้การเดินทางภายในซอยนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากรถยนต์ก็เคลื่อนตัวได้ช้าโดยเฉพาะรถประจำทางแล้วก็รถจักรยานยนต์หลายคันมีปัญหาเครื่องดับสตาร์ทไม่ติดนะคะก็ยิ่งทำให้การจราจรนั้นติดขัดหนักเข้าไปอีกละค่ะส่วนพ่อค้าแม่ขายก็ต้องรีบเก็บร้านค้านะคะเนื่องจากมีฝนตกลงมาตลอดเวลาด้วยอีกหนึ่งเส้นทางที่สาหัสเช่นเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือถนนพหลโยธินฝั่งขาออกนะคะติดตั้งแต่แยกสะพานควายไปจนถึงห้าแยกลาดพร้าวต่อเนื่องไปจนถึงหน้าห้างใหญ่นะคะการจราจรติดขัดนิ่งนานหลายชั่วโมงมีรถยนต์จอดหยุดนิ่งเต็มพื้นที่การจราจรทีเดียวก็ทำให้การจราจรบนถนนรัชดาภิเษกติดขัดหนักตามไปด้วยค่ะส่วนที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกการจราจรก็ติดขัดหยุดนิ่งเช่นเดียวกันนะคะตั้งแต่แยกดินแดงสะพานต่างระดับข้ามแยกสุทธิสารห้าแยกลาดพร้าวต่อเนื่องไปจนถึงแยกหลักสี่เมื่อวานนี้หลายๆคนก็ถึงบ้านกันดึกดื่นค่ำมืดทีเดียวค่ะ
ค่ะ นอกจากที่ภาพที่เห็นนะคะ อาจจะเห็นปริมาณน้ำที่ท่วมขังในบางส่วน แต่เขาบอกว่าที่เมืองทองเมื่อวานนี้ สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวนะคะ น้ำท่วมจนขณะที่เข้าไปในรถ รถเล็กก็ไม่สามารถวิ่งได้ด้วย เนื่องจากปัญหาของการระบายน้ำให้ไม่ทันนะนะคะ จากนี้ไปเนี่ยเชื่อว่าคนที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องไปดูเรื่องของท่อระบายน้ำ เพราะว่าฝนจะตกมากกว่านี้อีก เพราะว่าตอน